สุราษฎร์ธานี วัดถ้ำคูหา อำเภอกาญจนดิษฐ์ ช่างหนึ่งพามาเที่ยว วัดถ้ำคูหา อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันพระด้วยนะ เข้าวัดเข้าวานะ ทำบุญกันบ้าง ตอนนี้ช่างหนึ่งอยู่ที่วัดถ้ำคูหา เป็นวัดเก่าแก่นะครับ อายุนับพันปีเลยนะ ครับ วัดถ้ำคูหาเป็นศาสนสถานสำคัญในพุทธศาสนาที่สืบเนื่องกันมาเป็นพันปีระยะแรกยังเป็นพุทธศาสนสถานในลัทธิมหายานนะครับ โดยดูจากพระพุทธรูปดินดิบดินปั้นที่ประดับอยู่บนฝาผนังเพดานถ้ำนั่นเองครับ กำหนดอายุราวๆพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า นั่นเองนะครับ พาไปชมด้านในกัน ตอนที่ช่างหมุนมานี่ประมาณบ่ายสองนะ ฝนตกนะครับ ฝนตกปรอยๆตลอดทางเลยทีเดียว เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก อันนี้จะมี เอ่อ ที่จริงมันมีอะไรนะ บันไดขึ้นไปบนนู่นเลยบนเขานู่นเลยครับ แต่ก่อนอื่นเราไปกราบสักการะ อ่า เจ้าวัดเนาะ แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ในเนี้ย มี เอ่อ เจ้าอาวาสวัดนะครับ เออ นั่นแหละ นะครับ ก็มากราบขอพรก่อนนะ วันนี้ไม่มีใครเลยนอกจากเราสามคนพ่อแม่ลูกครับ ก็มาขอพรนะให้ครอบครัวนะสุขภาพดี การงานการเงินการเรียนก็สมบูรณ์พูนสุขนะครับ ทั้ง ทั้งพ่อแม่พี่ เอ่อ พี่ชายและน้องสาวนะครับ อืม ลูกสาวพอดีมากลับมาจาก เอ่อ มหาลัยเนาะ มาอยู่บ้านก็เลยพาเข้าวัดกันซะบ้าง วัดถ้ำคูหานี้ครับ คือเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นนะครับว่ามีชุมชนโบราณเนี่ยตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่ที่ลุ่มแม่น้ำคลองท่าทองนี้มาเป็นพันปีนะครับ ตั้งแต่สมัย เอ่อ ประวัติศาสตร์ตอนต้น คงยังมีการติดต่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมชุมชนภายนอกอยู่ตลอดเลยนะครับ คือเป็นพันปีแล้วที่ดูในย่านชายฝั่งทะเลตั้งแต่ เอ่อ อ่าวบ้านดอนเนาะไปถึงอ่าวแหลมยวนเลยทีเดียวแหละ เออ เป็นแหล่งอารยธรรมที่รุ่งเรืองที่สุดของไทยสำคัญของไทยแห่งหนึ่งของ ของ ของประวัติศาสตร์ของไทยเลยว่างั้นเถอะนะครับ จ๊ะเอ๋น้องเปียกฝนนะลูก หืม
มอม
หืม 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 น้องมัมเหรอ
น้องมอมเหรอ
ยินดีต้อนรับเหรอ
สวยนะน้อง
สาธุ อ่ะ ทำบุญลงศพสักหน่อย อืม ที่นี่วัดถ้ำคูหา อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ อ่า ได้ยินเสียงฝนไหม ปกแป๊ก ปกแป๊ก แป๊ก คือตกค่อนข้างจะเม็ดถี่สักหน่อยแหละ เดี๋ยวเข้าไปดูในถ้ำกันเลย อันนี้คือประวัติของถ้ำนะครับ พระพุทธรูปดินดิบในวัดถ้ำคูหาได้รับอิทธิพลมาจากจามในประเทศเวียดนามครับผสมผสานกับอิทธิพลของศิลปะทวาราวดีนะเออนั่นน่ะแล้วก็ที่ขยายอยู่ในแถบตอนกลางของประเทศไทยภาพปูนปั้น ซุ้มพญานาคพระพุทธรูปนาคปกนะปางมารวิชัย นะครับแล้วก็เป็นศิลปะที่มีอายุราวๆในพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด สิบแปด เลยทีเดียวครับยังมีพระพุทธรูปปูนปั้นและพระพุทธรูปเป็น ศิลาทรายนะที่สร้างตามศิลปกรรมของแบบอยุธยาด้วยนะแล้วก็บอกถึงการ สร้างในช่วงถึง ศตวรรษที่ ยี่สิบ ด้วยครับพัฒนาต่อจากเป็น เป็นแบบมาเรื่อยๆอ่ะเออตามยุคตามสมัยจนถึงปัจจุบันครับ ใน ถ้ำ ของวัดถ้ำคูหาครับจะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากๆครับประมาณสิบแปดเมตรเห็นจะได้นะแล้วก็เป็นพระพุทธปางเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปางนอนอ่ะเอ่อสำหรับคนวันอังคารครับมาขอพรกันได้ที่นี่นะครับจริงๆภาพที่เห็นนี่ช่างหนึ่งต้องเปิดแฟลชนะไม่งั้นก็จะไม่เห็นองค์องค์ท่านเลยเพราะว่าอะไรมืดมากๆครับเพราะไม่มีใครเลยนะครับ เนี่ยครับผม คือแบบโบราณและมีมนต์ขลังมากๆครับ อืมสาธุสาธุครับสุขภาพดีร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกการใครเห็นคลิปนี้แล้วครับก็สามารถอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกับช่างหนึ่งได้เลยครับโดยเฉพาะคนเกิดวันอังคารครับช่างหนึ่งเกิดวันอังคารเหมือนกันครับ อนุโมทนาสาธุบุญครับ ไอ้จริงข้างล่างจะมีถ้ำอยู่ด้วยนะแต่ว่าเข้าไปไม่ได้ตอนนี้ฝนตกน่าจะมีน้ำขึ้นแหละไอ้จริงช่างหนึ่งเคยบอกเพื่อนคนหนึ่งนะครับคือช่างหนึ่งสัมผัสเห็นมีพญานาคองค์สีแดงอยู่ข้างล่างข้างในอ่ะมีข้างในให้เข้ามาขอพรที่นี่ก็ช่างหนึ่งว่าจะมาดูสักหน่อย แต่ว่าไม่ไม่ลงไปไม่ได้ครับเพราะว่าฝนตกด้วยอะไรด้วยไฟก็ไม่มีด้วย นะครับ สรุปพญานาค องค์นั้นมีอยู่จริงนะเพื่อนมาเห็นแล้วแล้ววันก่อนมีรายการเอ่ออะไรนะรายการดังอะ The Ghost ไหมอะ The Ghost Secret ไหมนะมาถ่ายในที่วัดด้วยก็มีจริงๆพญานาคองค์สีน้ำตาลแดงนะครับ เออตั้งอยู่รู้สึกหลวงหลังหลวงปู่ฤาษีพ่อฤาษีเอออันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยก็ช่างหนึ่งก็พามาชมด้านนอกแล้วก็จะมีเนี่ยตรงนี้จะเป็นบันไดนะถ้าเกิดฝนไม่ตกขึ้นไปได้ตรงนี้น่าจะลื่นสักนิดนึงขึ้นไปสูงมากๆแต่ว่าก็ไม่ได้ไกลมากนะครับขึ้นไปเห็นวิวของอำเภอกาญจนดิษฐ์เลยทีเดียวครับตรงนี้กราบปู่ปู่ย่าตายายนะครับ ขอขอขออนุญาตนะครับเนี่ยเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็บอกต่อเพื่อนๆสามารถแวะมาเที่ยวได้ครับเนี่ยดูสิไม่ใช่เล็กนะใหญ่โตมากๆวิวสวยมากๆครับที่วัดถ้ำคูหาอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับช่างหนึ่งเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับวันนี้วันพระนะครับ อืม อ่าเสร็จได้เวลากลับนะครับ แล้วก็เราจะมีทริปต่อกันไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปนะครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไรสามารถสามารถคุยกันได้หรือทักทายกันได้นะครับ แล้วก็ อ่าขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้ครับ ก็นำเสนอทั้งมีเรื่องราวทั้งประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆที่ช่างหนึ่งสามารถนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังกันได้นะครับ ที่วัดถ้ำคูหาอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีเอ่อสิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เก็บไว้คลิปดีๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านครับ ที่นี่จังหวัดสุราษฎร์ธานี บ๊ายบาย